สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้อยู่กับผมมาร์ลอแมนและภาพยนตร์ที่ผมจะมาสปอยในวันนี้มีชื่อเรื่องว่า The Tinning Th 2016ไลน่าเธอเป็นนักเรียนที่อาศัยอยู่ในสหรัฐอเมริกาและเนื่องจากว่าในอนาคตอันไกลนี้ทรัพยากรบนโลกกำลังลดน้อยลงเพราะมีประชากรั้นโลกเพื่อลดปัญหาที่เกิดขึ้น u ยได้มีคำสั่งให้ทุกประเทศลดประชากรลง5%ในแต่ละปี และที่อเมริกาก็มีวิธีการกําจัดประชากรโดยที่เด็กๆทุกคนต้องได้รับการสอบทุกปีจนกว่าจะจบการศึกษาและเด็กที่ได้คะแนนต่ำสุดหรือไม่ผ่านเกณฑ์ก็จะต้องถูกประหารชีวิตซึ่งการสอบครั้งนี้มันมีชื่อเรียกว่า10-214หรือเรียกอีกอย่างว่าการสอบสังหาร18ชั่วโมงก่อนสอบเด็กทุกคนอ่านหนังสือและติวเข้มอย่างหนักแต่ไม่ใช่กับยหนา เพราะเธอเป็นนักเกรยียนที่เก่งที่สุดของรุ่นเลยก็ว่าได้เธอรับติวข้อสอบให้กับรุ่นน้องและขายเครื่องช่วยสอบซึ่งมันสามารถคำนวณเลขได้เพียงในพริบตาและไซมอนเด็กที่ทั้งบ้านค่อนข้างมีฐานะก็ยอมจ่ายเงินจํานวนมากเพื่อที่จะได้เครื่องนั้นมานั่นจึงทําให้ไลน่ามีรายได้าจากการติวและการขายเครื่องช่วยสอบเป็นจํานวนมากและเงินที่เธอได้มานั้นเธอก็เอาไปรักษาแม่ที่ป่วยแถมเธอก็ยังต้องดูแลน้องฝาแฝดอีกสองคนเนื่องจากครอบครัวของเธอมีฐานะค่อนข้างแย่ เมื่อเป็นแบบนั้นแม่ที่ป่วยเลยตัดสินใจจะไม่รักษาต่อและขอกลับไปนอนรอความตายอยู่ที่บ้านและในขณะเดียวกันแบล็กลูกชายของท่านผววก็ได้นีออกจากบ้านตอนดึกไปหาแฟนสาวและแฟนสาวของเขาก็มีชื่อว่าเอลลี่ทั้งคู่ต่างกลัวในสิ่งเดียวกันนั่นก็คือการสอบที่จะมาถึงในวันพรุ่งนี้เพราะมันจะเป็นตัวตัดสินว่าพวกเขาจะอยู่หรือตาย หลังจากนั้นทั้งคู่ก็พากันมาว่ายน้ำเพื่อผ่อนคลายก่อนที่แบล็กจะถูกจับและส่งตัวกลับบ้านซึ่งพ่อของเขาผู้ว่าดินเรตติงภูมิใจและรักลูกชายเพียงคนเดียวมากและที่สําคัญในตอนนี้เขาก็กําลังสมัครเป็นนายกรัฐมนตรีและแล้ววันสอบสังหารก็มาถึงนักเรียนทุกชั้นปีต้องเดินเรียงแถวเข้ามาในอาคารที่ใช้สอบพวกเขาถูกจับตามองตลอดเวลาซึ่งไม่ต่างอะไรจากนักโทษที่อยู่ในคุกเลย และก่อนที่จะเข้าเขตโรงเรียนแบล็ Black ก็ได้ขอซื้อเครื่องช่วยสอบกับไลนาเพราะถึงเขาจะอ่านหนังสือมาดีแค่ไหนแต่เขาก็ไม่ได้มั่นใจในตัวเองขนาดนั้นและในขณะที่แบล็กกำลังติดต่อขอซื้อเครื่องกับไลนามันก็ทำให้เขามีสีหน้าที่ผิดหวังเมื่อเขาได้รู้ว่าเครื่องช่วยสอบชิ้นสุดท้ายเธอได้ขายให้ไซมอนไปแล้วเมื่อวาน ในด้านของแซมมันที่ตื่นเต้นกับการสอบครั้งนี้ทําให้เขาเผลอทําเครื่องช่วยสอบหล่นหายเพราะการคุมสอบเข้มงวดตั้งแต่การเดินเข้าโรงเรียนทําให้เขาพลาดโอกาสและต้องใช้ความสามารถของตัวเองซึ่งแน่นอนว่าเด็กทุกคนไม่อยากตายทําให้มีบางคนคิดจะหนีจากการสอบจนเขาต้องถูกเจ้าหน้าที่ทำร้ายร่างกาย ในขณะเดียวกันสินแคลซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของไลลาเขาก็ได้แอบแฮ็กเข้ากล้องวงจรปิดของพอ่อแล้วเอาข่าวที่เจ้าหน้าที่ทำร้ายร่างกายเด็กไปปล่อยเพราะเขามีความฝันว่าสักวันหนึ่งเขาจะได้เป็นนักข่าวอิสระที่ชื่อดังอย่างเวดดีก่อนเข้าห้องสอบนักเรียนทุกคนจะต้องถูกตรวจสอบร่างกายอย่างเขมงวดเผื่อไม่ให้เกิดการทุจริตและในขณะนี้เด็กทุกคนต่างเข้าประจำที่เผื่อที่จะเตรียมตัวสอบแล้วเจ้าหน้าที่ทำการล็อกดาวจนกว่าจะหมดเวลาสอบ นักเรียนทุกคนมีเวลาสอบแค่สองชั่วโมงครูผู้สอบอย่างเบิร์ดก็ได้ประกาศวิธีการสอบซึ่งเธอก็ต้องพูดแบบนี้ทุกปีและเธอก็ต้องเสียใจทุกปีที่นักเรียนของเธอค่อยๆหายไปเมื่อถึงเวลาเด็กทุกคนต่าง,ต,งตั้งใจทำข้อสอบอย่างจริงจังเมื่อครบเวลาสอบสองชั่วโมงผลการสอบมันก็ออกมาท,าทันทีครูเบิร์ดและครูกลาสต่างประกาศรายชื่อนักเรียนที่สอบไม่ผ่านพวกเขาจะถูกเจ้าหน้าที่นำตัวไปกำจัดช่วงเวลานี้คือช่วงเวลาที่ตื่นเต้นและรุนระทึกมากที่สุด พราะไม่มีใครอยากได้ยินชื่อตัวเองและคนที่สอบไม่ผ่านหนึ่งในนั้นก็มีแอลลี่แฟนของแบล็กด้วยเธอถูกควมตัวไปยังห้องกำจัดพร้อมกับเด็กคนอื่นที่สอบไม่ผ่าน แบล็กเสียใจมากที่แอลลี่จะต้องถูกฆ่าเขาพยายามช่วยเธอแต่ก็ไร้ผลเพราะกฎก็คือกฎเขารีบโทรขอความช่วยเหลือจากพ่อแต่พ่อของเขาก็ปฏิเสธการให้ความช่วยเหลือโดยเขาให้เหตุผลกับแบล็กว่าพ่อไม่ได้มีอำนาจอยู่เหนือกฎหมายทุกคนต้องยอมรับกับระบบนี้และเขาเองก็ยอมรับระบบนี้เช่นกันทำให้แบล็กโกรธพ่อของเขาตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาหลังจากนั้นหนึ่งปีต่อมา การสอบสังหารก็กลับมาอีกครั้งและครั้งนี้ก็เป็นครั้งสุดท้ายของรุ่นไลนาเพราะพวกเขาจะจบการศึกษาแล้วมีนักเรียนคนหนึ่งที่มีชื่อว่าซารา่าได้ติดสิ้นบนกับครูคลาสโดยการที่เธอยอมมีแสกเพื่อแลกเปลี่ยนกับการช่วยให้เธอผ่านในการสอบครั้งนี้ทางด้านของไลนาเธอก็ได้ติวแค่ไม่กับน้องสาวอย่างหนักเพราะเธอก็ไม่อยากเสียน้องสาวไปส่วนแบล็กที่ฟิตหุ่นอย่างดีแล้วตั้งแต่การสอบในปีที่แล้วที่ทําให้แฟนต้องตาย พอมาปีนี้เขาเลยวางแผนบางอย่างเพื่อที่จะเอาคืนพ่อของตัวเองโดยการอัดคลิปและส่งถึงพ่อโดยในคลิปนั้นมีใจความว่าถ้าพ่อเห็นคลิปนี้เขาคงตายไปแล้วเพราะเขาจะทําให้เขาสอบผิดมากที่สุดในเมื่อพ่อยอมรับกับระบบนี้ได้พ่อก็ต้องยอมรับถ้าลูกของเขาต้องตายเพราะระบบนี้ได้เหมือนกันณโรงเรียนวิสตาพอยเด็กๆต่างพากันมาสอบเหมือนทุกๆปีและเจ้าหน้าที่ก็ได้ทําการล็อกดาวน์สองชั่วโมงการสอบดําเนินไปตามปกติ ซึ่งครูโคเธอเป็นครูคุมสอบเด็กประถมเธอทำใจไม่ได้ที่วันนี้จะต้องมีเด็กน้อยต้องตายแต่เธอก็ช่วยอะไรไม่ได้เลยทางด้านของน้องสาวของไลนาก็ได้ดูวิดีโอที่รัฐบาลทำขึ้นเพื่อเป็นสื่อการสอนอธิบายเกี่ยวกับระบบที่ต้องกำจัดประชากรซึ่งก็คือเด็กๆอย่างพวกเขานั่นเองโดยที่พวกเขาไม่รู้ตัวเลยว่าถ้าสอบปล่ยปานจะต้องถูกกำจัดเพราะนี่เป็นการสอบครั้งแรกของพวกเขา ในด้านของนักเรียนชั้นปีสุดท้ายอย่างไรนาการสอบก็ดําเนินไปอย่างปกติจนกระทั่งการประกาศผลสอบซาราที่เคยติดสินบนกับครูคุมสอบอย่างกลาสก็ถูกประกาศรายชื่อเพราะเธอสอบไม่ผ่านซึ่งสาเหตุที่เธอไม่ผ่านนั้นเพราะกลาสเป็นแค่ครูคุมสอบเขาไม่สามารถเปลี่ยนแปลงคะแนนสอบได้เลยทําให้เธอต้องเสียตัวฟรี และที่น่าตกใจไปกว่านั้นก็คือไหลนาคือหนึ่งในผู้ที่มีรายชื่อสอบไม่ผ่านเช่นเดียวกันเธอตกใจมากเมื่อครูเบิร์ตได้ประกาศรายชื่อนักเรี้นที่สอบไม่ผ่านเป็นคนสุดท้ายทั้งน้าตาเพราะเธอรู้มาตลอดว่าไหลนาไม่มีทางที่จะสอบไม่ผ่านเด็ดขาดมันต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆซึ่งในขณะเดียวกันณนะห้องควบคุมผลสอบ เมสันคิงหัวหน้า DPC ผู้ที่ควบคุมดูแลการสอบทั้งหมดเขาเป็นคนสับเปลี่ยนรายชื่อนักเรียนที่สอบผ่านเป็นสอบตกเพื่อที่จะช่วยแบล็คลูกชายของท่านผู้ว่าตามสั่งและลูกผู้มีอิทธิพลอีกหลายๆคนที่ติดสินบนเขาทางด้านของแบล็กก็รู้ได้ทันทีว่านี่ต้องเป็นฝีมือของพ่อเขาแน่ๆ เขาจึงต้องทําอะไรบางอย่างเพื่อที่จะช่วยคนบริสุทธิ์อย่างไลนาเพราะเขารู้ตัวดีว่าหนึ่งคนที่สอบตกก็คือเขาส่วนไลนาที่กําลังถูกควบคุมตัวไปอย่างห้องกําจัด และในขณะนั้นเองครูเบิร์ตก็ได้ออกโรงเพื่อปกป้องเธอโดยการยืนยันว่าและน่าเป็นลูกศิษย์ของเธอและเธอก็เรียนดีมาโดยตลอดอาจจะมีบางอย่างที่ผิดพลาดก็ได้ขอให้มีการตรวจสอบผลอีกครั้งแต่เมสันคิงที่รายงานผล,ผลผ่านบอกลับบอกว่าข้อมูลไม่มีผิดพลาดเพราะผลการสอบของไลน่าไม่ผ่านจริงๆและก่อนที่ไลน่าจะถูกพาตัวไปห้องกำจัดครูเบิร์ตก็ได้แอบให้กุญแจสแกนกับเธอเพื่อให้เธอหาทางหนีไป พราะครูเบิร์ตช่วยเธอได้แค่เท่านี้จริงๆแดกที่สอบไม่ผ่านทุกคนจะถูกนําตัวมาที่ห้องกําจัดและถูกสั่งให้ถอดเสื้อผ้าออกทั้งหมดไม่ว่าหญิงหรือชายเพื่อที่จะชําระล้างสิ่งสกปรก หลังจากนั้นก็ได้ใส่ชุดเหมือนกับนักโทษและถูกล็อกตัวไว้กับเก้าอี้ไฟฟ้าซึ่งในขณะเดียวกันแบล็กก็ได้ไปยังห้องควบคุมแล้วได้หลอกล่อให้เมดิสันคิงออกไปจากห้องโดยระหว่างทางที่เขามาที่ห้องควบคุมเขาก็ได้จัดการกับเจ้าหน้าที่ไปหลายคนไม่เสียแรงเลยที่เขาฟิตหุ่นมาตลอดทั้งปีส่วนแบล็กที่เข้ามายังห้องควบคุม แต่กลับไม่รู้รหัสผ่านของคอมพิวเตอร์เขาเลยเลือกทำลายแผงวงจรไฟทั้งหมดทำให้ไฟฟ้าดับลงอย่างกระทันหันนั่นจึงทำให้นักเรียนที่สอบตกรอดชีวิตอย่างหวุดหวิดหลังจากนั้นในห้องกำจัดก็เกิดความวุ่นวายเพราะเนื่องจากไฟฟ้าเกิดดับทำให้เก้าอี้ไฟฟ้าปลดเองนักเรียนต่างลุกขึ้นมาทำร้ายเจ้าหน้าที่และหลายนักก็ใช้จังหวะนั้นใช้กุญแจสแกนประตูหนีออกไปในขณะที่รอไฟมา เมสันคิงก็ได้รับแจ้งว่ามีนักเกรยียนที่สอบตกหนีไปได้คนหนึ่งหลังจากนั้นไลล่าก็ถูกตามล่าตัวทันทีส่วนเมสันคิงก็ได้เรียกครูคุมสอบเพื่อมาตรวจไอดีการ์ดกับกุญแจสแกนเพราะเขาสงสัยว่าอาจจะมีครูคุมสอบช่วยเหลือเด็กไว้ในตอนนั้นครูเบิร์ตพยายามทำตัวให้เป็นปกติถึงแม้ว่าเธอจะไม่มีกุญแจสแกนอยู่กับตัวก็ตามและในขณะที่เมสันคิงกำลังจะขอตรวจเขาก็มีสายสำคัญเข้ามาสะก่อนเขาก็เลยออกไปคุยกับดินเร์ติง ทางด้านของายนาในขณะที่เธอพยายามหนีอยู่นั้น เธอก็ได้เจอกับเจ้าหน้าที่เธอเลยแสดงตัวว่าเป็นครูผู้คุมสอบโดยการโชว์กุญแจสแกนให้เจ้าหน้าที่ดูหลังจากนั้นเธอก็หาจังหวะโจมตีเจ้าหน้าที่จากด้านหลังแต่เด็กผู้หญิงตัวเล็กๆหรือจะสู้ผู้ชายที่ผ่านการฝึกมาได้ในขณะที่เธอกําลังถูกทําร้ายแต่ก็โชคดีที่แบล็กเข้ามาช่วยเธอไว้ซะก่อนทั้งครูจึงพากหนีเข้ามาในช่องระบายอากาศทําให้พวกเขาได้มีโอกาสเปิดใจคุยกันแบล็กสารภาพว่าเขาตั้งใจทขาข้อสอบให้ผิดมากที่สุด แต่ผลสอบกลับบอกว่าเขาผ่านส่วนไลานาเธอมั่นใจว่ายังไงเธอก็ต้องผ่านมันจึงทำให้ทั้งคู่รู้ว่าไมีการโกงหลังจากที่ทั้งคู่สารภาพความในใจไลานาก็รู้ตัวว่าเธอต้องทำอะไรต่อเธอจะต้องไปยังห้องเซิร์ฟเวอร์เพื่อที่จะหาหลักฐานมายืนยันว่าเธอไม่ได้สอบตกแต่ในขณะนั้นนั่นเองเธอก็ได้บังเอิญทำกุญแจสแกนตกช่องระบายอากาศแต่ด้วยความฉลาดของเธอเธอก็พาแบล็กมุ่งหน้าไปยังห้องอนาโตมี เผื่อเอาลวดกับอุปกรณ์ที่ใช้แทนแม่เหลก็กหาทางเอากุญแจสแกนกลับขึ้นมาแต่เจ้าหน้าที่ที่อยู่ข้างนอกกลับได้ยินเสียงผิดปกตินั่นจึงทําให้ไลนารีบกลับขึ้นไปท,ทันทีส่วนแบล็กก็รอจัดการกับเจ้าหน้าที่จากนั้นก็เอาชุดเจ้าหน้าที่มาใส่เผื่อที่จะทําอะไรได้สะดวกมากกว่านี้ส่วนไลน่าก็พยายามหล่อนลวดลงไปแล้วค่อยๆดึงกุญแจสแกนขึ้นมาและแบล็กที่อยู่ในชุดเจ้าหน้าที่ ็จับกุญแจสแกนทีและหน้าดึงขึ้นไปพร้อมกับบอกให้เธอไปจัดการในส่วนของเธอส่วนเขาจะไปช่วยคนอื่นในห้องกำจัดทางด้านของครูเบิร์ดเกิดเข้าพยายามไปตีสนิทกับคลาสและแอบ,บขโมยกุญแจสแกนของคลาสมาหลังจากนั้นเมสันคิงก็เข้ามาตรวจไอดียการ์ด นั่นจึงทําให้ครูเบิร์ตรอดตัวมาได้อย่างบุดวิดและคลาสก็ตกเป็นผู้ต้องสงสัยในด้านของไลนาตอนนี้ก็มาถึงห้องเซิร์ฟเวอร์แต่แล้วเธอก็ต้องเจอปัญหาเดียวกับแลกคือไม่รู้รหัสผ่านของคอมพิวเตอร์เธอเลยส่งข้อความไปขอความช่วยเหลือจากแคลเลนแต่เพราะไฟฟ้ายังไม่มาทําให้แคลเลนยังไม่ได้รับข้อความและในตอนนั้นเองที่ห้องปาร์ตี้ก็เริ่มเกิดความวุ่นวายเพราะเจ้าหน้าที่ไม่ยอมปล่อยตัวนักเรียนออกไปหาครอบครัวลูกของผู้มีอิทธิพลหลายต่อหลายคน ต่างเอายศของพ่อแม่มาข่มเหงเจ้าหน้าที่เพื่อให้เจ้าหน้าที่เกรงกลัวและปล่อยพวกเขาไปแต่พ้นกลับผิดคาดเพราะพวกเขาถูกเจ้าหน้าที่ทำร้ายจนไม่มีใครกล้าลองดีซึ่งทางด้านของเคเลนก็ได้แอบถ่ายคลิปการกระทำอันรุนแรงที่เจ้าหน้าที่ทำกับเด็กนักเกรียนไว้และในตอนนั้นนั่นเองที่เวกเตอร์สามารถซ่อมไฟได้สำเร็จเมื่อไฟฟ้ากลับมาใช้งานได้ตามปกติเคเลนก็ได้รับข้อความจากไครเลน,น่าทันที เขาจึงรีบส่งไฟล์กล้องวงจรปิดในห้องควบคุมไปให้ไหลหนาซึ่งเธอเองก็รู้ว่าคนทำอย่างไรเธอสคริปต์วิดีโอเพื่อดูตอนที่เมสันคิงใส่รหัสจนเธอได้รหัสผ่านและเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ได้สำเร็จสิ่งแรกที่เธอดูก็คือผลสอบของโครินน้องสาวของเธอซึ่งเธอก็สอบผ่านได้สำเร็จและคนต่อไปก็คือผลสอบของเธอซึ่งอันที่จริงแล้วมันออกมาได้ถึง98%แต่ผลสอบกลับขึ้นว่าเธอไม่ผ่าน แต่กลับตรงกันข้ามกับเวสต์ฟรีแมนลูกผู้มีอิทธิพลได้แค่42คะแนนแต่ผลสอบกลับผ่านเฉย และคนสุดท้ายก็คือแบล็กที่ได้คะแนนน้อยสุดก็คือ15ผลสอบที่ออกมาก็ผ่านเช่นกันเธอเลยกลับไปดูผลสอบเมื่อปีที่แล้วผลปรากฏว่าจริงๆแล้วแอลลี่แฟนของแบล็กเองเธอก็สอบผ่านแต่เธอถูกสับเปลี่ยนคะแนนเหมือนกับไลน่าที่โดนอยู่ตอนนี้และเคเลนก็ได้ส่งข่าวที่ตอนนี้ทุกคนต่างคิดว่าไลน่าคือคนร้ายที่ไม่ยอมรับว่าตัวเองสอบตกและได้มีการกำจัดทำให้เกิดความวุ่นวาย ซึ่งในตอนนั้นเองที่มีสันคินได้รู้ว่าไลนาอยู่ในห้องเซิร์ฟเวอร์เขาจึงรีบตามหาตัวทันทีส่วนเบนดี้ที่เพิ่งได้รับคลิปจากเคเลนซึ่งเป็นคลิปที่เจ้าหน้าที่ทำร้ายนักเรียนเธอตกใจมากเพราะไม่มีใครพูดถึงเรื่องนี้เลยเธอเรีบให้รายงานข่าวตามความเป็นจริงและในขณะเดียวกันแบล็กก็เข้าไปช่วยเพื่อนที่ห้องถูกกำจัดเขาก็ถูกเจ้าหน้าที่รุมทำร้ายจนบาดเจ็บส่วนไลนาที่รู้ตัวว่าตอนนี้เมสันคินกำลังจะตามเธอมา เธอพยายามรีบหนีแต่ก็ไม่ผลในตอนนั้นเธอพยายามขอร้องเมสันคิงว่าจริงๆแล้วเธอสอบผ่านแต่เขาก็ไม่ฟังอะไรทั้งนั้นเพราะเขาต้องกำจัดคนที่ลวงรู้ความลับสถานเดียวส่วนเคเลนก็ได้รับข้อความสุดท้ายจากไหนาซึ่งข้อความที่ส่งมานั้นมันก็คือผลสอบที่แท้จริงและคะแนนที่ถูกสับเปลี่ยนเธอขอให้เขาเอาผลสอบนี้ไปเผยแพร่เพื่อที่จะเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับเธอ เคเลนจึงรีบส่งข้อมูลนี้ให้กับเวสตี้ทันทีเวสตี้จึงรีบรายงานข่าวเรื่องการทุจริตผลสอบว่าความจริงแล้วไรหน้าเธอได้คะแนนเยอะที่สุดแต่ถูกสับเปลี่ยนสถานะให้สอบตกส่วนแบล็กลูกชายของท่านผู้ว่าได้คะแนนน้อยสุดแต่ถูกเปลี่ยนสถานะให้สอบผ่านรวมถึงลูกผู้มีอิทธิพลอีกหลายหลคนเมื่อข่าวนี้ได้เแพร่อ,ออกไปสังคมก็เริ่มโจมตีไปยังเดนเดติงว่าเขามีส่วนเกี่ยวข้องในการทุจริต เพราะหนึ่งเนนั้นก็คือลูกชายของเขาเองส่วนเมสันคิงก็รอคำสั่งจากดีนเพื่อที่จะกำจัดเด็กที่สอบตกในปีนี้แต่เพราะข่าวที่ออกมาพร้อมกับหลักฐานทำให้เขาแก้ตัวอะไรไม่ได้เลยเขาเลยสั่งให้กลับไปยึดตามคะแนานเดิมโดยการปล่อยตัวเด็กที่สอบผ่านจริงๆซึ่งหลายหน้ากับเด็กๆคนอื่นอีกสองคนก็ถูกปล่อยตัวออกมาและแบล็กกับลูกของผู้มีอิทธิพลอีกหลายๆคนที่สอบตกก็ถูกคุมตัวไปเพื่อกำจัดหลายหนาเธอทำได้เพียงแค่จูบลามแบล็กเท่านั้น ก่อนที่แบล็กจะถูกกำจัดไปพร้อมกับคนอื่นทั้งด้านของดีนเขาถูกดิสเครดิตเรื่องการสนับสนุนในการเลือกตั้งเพราะเขามีส่วนเกี่ยวข้องในการทุจริตคะแนนสอบส่วนไลน่าเธอดีใจมากที่เธอได้กลับมาหาน้องสาวสุดที่รักถึงแม้ว่าเธอเพิ่งจะผ่านความตายมาได้ก็ตามซึ่งในตอนสุดท้ายหนังก็ได้ฉเฉลยว่าความจริงแล้วเด็กทุกคนที่ถูกฆ่าจริงๆคือไม่ได้ถูกฆ่าเพียงแค่ถูกฉีดยาให้หมดสติก็เท่านั้น แบล็กและคนอื่นๆถูกพาตัวมายัางโรงงานแห่งหนึ่งที่ผลิตแท็บเล็ตในการสอบของแดกเมื่อแบล็กได้สติขึ้นมา,ขนมาเขาก็ได้เจอกับเอลลี่แฟนของเขาที่ทำงานเหมือนกับแรงงานทาสซึ่งเรื่องราวก็ดูเหมือนว่าจะยังไม่จบเพียงแค่เท่านี้เพราะหนังในปูเรื่องเอาไว้ให้มีภาคสองอย่างแน่นอนและภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ได้รับคะแนนจาก IMDb 5.5คะแนนและตาหากท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด s u b s c คร b e ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ